สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ขุดสุคน มาพอกันกับช่องสาวปุ๊กลุกขั้นค่ำเขาใหญ่ เพชรลำเพลิน เมื่อนี่ มาแล้วค่ะพี่น้องบ่รถผู้ใดน้อโอ้มาคือรถท่านอบตแท้ นี่มันรถคือเป็นมีหยังแน่ เป็นตู้ลำพอกลำโพงคือจังหมอลำขอเข้าแท้ แม่มันนี่แม่นหยังน้อบัดนี้ คือ เจ้ามาหาเล่นงิ้วติเขาเจ้าเฮ็ดอิหยังน้อนี่น้อ คือเป็นผู้ใดล่ะ
ไม่หยังอีกบัดเนี่ย มึงได้เจอกูบ่ได้ทีนี่แม่หวี
เออ พี่
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปหยังมาไหน
ฮะ
ไปหยังมาใส
มานี่ละ
เฮ็ดหยังเนี่ย
เอาผีมาล่ำตัวเนาะคือว่ามีงานแล้วคือว่าฉัน
งานหยัง
จักเดียวคนโทรไปบอกว่ามีงานแล้วมีงานแล้วมาพี่เดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้มาซั่นเนาะ กูก็มาฟ้าวฟังอย่างดีตัวนี้ฟ้าวจ้างหน้าตัวมันไปล่ำเพิ่นมันแล้วมันตัว
ลำอยู่ไสบัดนี้
ฟ้าวไปลกกาดำนะฮะ
ลำอยู่ไส
ฮะ
สิไปลำสาย
เอาก็สิไปล่ำนี่เดียว งานแม่ เฮียนแม่สุภาพนี่เดียว
โอ้ยวันที่4กรกฎาคมพุ่นแม่
เอาอันนี้คนสิไปล่ำกวางไว้
ที่
เออวันที่4 5ของยากขอยบ่ได้มาขอยสิไปล่ำกวางไว้ท่า
โอ้
แกเขาหาพอสงกรานต์นี่นะ
โอ้ตี
เออล่ำกวางไว้กวางไว้เลย
ใช่ล่ะถุงปุ๋ย
ฮะ
ถุงปุ๋ยอยู่ไส
โอ้ดูถูกค่ะดูนี่เขาบ่ได้มาล่ำขอเขานะคะ
บ่แม่นถุงปุ๋ย
ถุงปุ๋ยทายมาถุงปุ๋ยมันติว่ากูไปขอเขาเป็นบ่
บ่เพิ่นสิแจกข้าว
เอาไปใส่เขา
เออ ชุดนี้คือ
แต่งตัวเปียง
ฟ้าวไปใส่เด้อดิ
แต่งตัวเปียง
โอ้ข้อยสิมาแต่งอีหยังข่อยงามไปแฮงแล้วเบีย
งามอีหยังดอก
ไม่หยังล่ะ
แต่งตัวเปียง
ตลับหยังนั่นน่ะตลับตรวจ
รับนวดแม่มสิใหญ่ปานนี้
ตลับตรวจฉี่อสมติ
กะรับแป้งบ่จักติ
ตีเจ้าสิมาแต่งตัวอีหยังข่อยถามเจ้าดู
ฮะ
เจ้าสิแต่งตัวไปหยังแต่ข่อยยังบ่แต่ง
สิแต่งตัวสิพาเฮ็ดคลิปนี่แหม แต่งจักหน่อยเนี่ยเฮ็ดว่าก็ได้ นานถึงเอาแป้งนะ
เออสิไปแต่ง
สำนักงานบ่มาเห็นโดดจะได้ยังหกคักหกเนี่ยแท้
หญ้าหลายบ่พี่
เนาะหญ้าหลายคักเป็นแต่
เจ้าว่าเป็นตาน้ำลายไหลบ่ตาแซ่บบ่
เนาะ เป็นแต่เอาเจ้ามาลามไว้จัก3มื้อแหม
เฮ้ย
ร้อนดีวะ
แขนอันตันหมดแล้วเนาะ
นั่นล่ะมีแต่หญ้างามๆซั่นนี่เลยอ่ะมันงัวบ้านข่อยเห็นนี่มันหอมหวนๆเลย
อ่ะแม่นเพิ่นไม่เห็นอีหยังเลยดิข่อยจากหัวอยากฮู้
ฮะ
ข่อยก็อยากฮู้คือกันว่าเฮ็ดหยังมื้อนี้ปุ๊
ข่อยสิมาเปิดวง
เปิดวงอีหยังอีก
เอาข่อยสิแยกวงนี่เดี๋ยวนี้ ตั้งแต่เพชรลำพูนเพิ่นยังแยกเป็นเสียงสสอ
สสอ
อืม
เจ้าได้ปะนัง
ข่อยก็สสอคือกัน
แปลว่า
เสียอันสวนสัตว์เออสวนสะอ่อน อันแต่ว่าของเพิ่นนี่เสียงสะอ่อนของข่อยนี่สวนสะอ่อน
เออสวนสะอ่อน
จ้า คือรวบรวมนานาสัตว์อยู่ในนี่บ้าน
สสอแปลว่าส
เสียง
สอ
สสอของเพิ่นความหมายของเพิ่นนี่มันเป็นเสียงสะอ่อน
เออ
ของข่อยนี่มันสวนสะอ่อน
โอ้
สะออนคือกันอยู่แต่ว่า
เอามาฮอดวังใดๆเนี่ยมากวาดหน้าบึ้มๆเลยติเดี๋ยวนี้
อ๋อกวาดตัวนั้นนี่ล่ะหมอลำมีอันเขาเรียกว่าหมอลำมีค่ายมีอ้อ
เอาเจ้าเป็นบ้าติพี่
หมอลำมีคู่มีบาหมอลำแบบว่ามีมืออาชีพหมอลำมืออาชีพเขาต้องแต่งหน้าไว้ตั้งแต่พี่ละ5
เจ้าสิ
โมงแลงพี่ละเล่น3 ทุ่มก็ได้
โอ้ ข้อยก็บ่ได้แต่งเด้บัดนี้
นั่นน่ะเจ้าบ่จักเตรียมพร้อมเป็นหมอลำมาจักปี ใช่นี่เหมือนจักเที่ยไปเจ้าน่ะ
<laughs>
จักเฝ้าแต่งเฝ้าหยังในเปียง เจ้าภาพเจ้าน้อยเขาว่าช่วงนี้ขึ้นอีกแล้วว่าท่านนี่ล่ะ เฮ็ดให้มันหยังเป็นมืออาชีพ
เออ
ที่บอก
เปิดมือเปิดหมวกมืออาชีพ
คันมันมาเยอะกูบ่บอกซ้ำพูดเขาบ่ขอมึงจักเที่ยกูจะบอกให้เลยเขาเหม็นปากมึงกูจะบอกเลยว่า นั่นล่ะมีแต่กูคบมึงเท่านี้ มันคือเหม็น
<laughs> เขาก็ว่ามีไผคบมึงคือกัน
เป็นหยัง
มึงว่าบ่ลงรอย
<laughs> โอ้ยกูสิไปลงรอยจะได้เนาะบ่แม่นนั่นเนาะบ่แม่นทาแป้งมาวี
ไม่หยังล่ะตลับโอ้ป๊า
กะรับนวดว่าไงปานนี้ค่ะ
ด เป็นตลกมีฮอดบักขมมันสีมันบัดนี้เออพูดอ่ะเออ
เรียกเอาตัวสีใด โม่จักที่นี่มือแป้นคีย์บอร์ดกูตัวนี้
โอ้ยโนสะบุก
มากสีใดแจมลงไป
เออเอาปฏิเสธแต้มหยังนี่
พอเห็นของอีแดนเซอร์อันซุ่มเด็กน้อยลูกอันน้องคู่จุกกันล่ะก็เลยว่าล่ะมึงสั่งให้อ้ายไหนเอาคือของมึงนี่เด้อสนอก
ตี
ข้อยไปยืมเจ้าของเขาแล้วเขาเลยเกรงใจ
ต
เขาเลยีว่ามึงสั่งให้อ้ายเนี่ยเอาคือของมึงนี่เด้อล่ะสนอกมีหลายๆสีจังซี่ล่ะสนอก
เออนั่น
กูจังบ่ได้มายืมของสูสนอก
จ้ะ
นั่นล่ะแต่ปานคนก็มาโจกท่าน้ำข่อยอยู่จนมาหลอน
เอาท่าทอท่าทอสิไปท่าใส่นั่นเฮ็ดมันกันน่ะ
หน้าข่อยขาวไปโอ้บ่ทันได้ปานใดเนาะเดี๋ยวข่อยหาแป้งก่อน
อืม เอา โอ้ย
โอ้ยเนาะ
กระหมุกเก้านั่นแหละ
แม่นแป้งเอามาบ่ได้
หมุกเก้านั่นแหละ ส่วนนี้คือว่าถิ่มจักเที่ยก็เห็นใส่ตั้งแต่ฤดูกาลที่3พุ่นที่ 2พุ่น
สิไปทิ่มจังไดเนาะ คันชุดอื่นกูใส่บ่ได้ข้อยก็ใส่ชุดนี้
เอออัน เขาคือซาว่าเจ้าสิย้ายวงเกาะเขาซาเจ้าว่าเจ้าสิย้ายวง
ฮะ ย้ายอยู่ไส
เอาจ้าแล้ว อันเห็นบ่มาอันลาไปหาขายปลาขายหยังกูว่า
ข่อยบ่ได้ย้ายข่อยสิตั้งวงข่อย
เฮ้ยเครียดหยังคือจังบ่มางวดมึงหั่น
ตั้ง ฮะ
เครียดหยังคือจังบ่มางวดมึงหั่นคือจังใด
สิ บ่ได้เครียดหยังดอกเพียงแต่ว่าข่อยบ่มีเงินข่อยเลยไปหาเงิน
นั่นเนี่ยมันตุข่อยก็คือบ่ไปหาขนาด
เอาเจ้าจ้างเจ้าแล้วเจ้าบ่มีงวดรถคือข่อยเนาะ
โอ้เขามีงวดผัวอยู่เด้หญิง
เจ้าไปหาอยู่แต่ว่าเจ้ากับ เฮ็ดจังได๋ล่ะของข่อยมันบ่ทันกินไง
โอ้
ก็เราต้องไปหาทางอื่นเติมเสริมไปอีกจังซี่แหม
เออเขาบัดนี้เขาเลยมาถามข่อยหลายคนมีแต่ว่าอัน
เออ
พี่ปุ๊กลุกแม่อสมถามแหน่แอดดี้เราเป็นหยังคือบ่มาเราคือเงียบแท้เราลงแล้วตีพะนะ
ถามเจ้าก็บอกเพิ่นไปโลด เออ ถามเจ้าก็บอกเพิ่นไปตัวเนาะ
ว่า
อ๋อว่าข่อยก็บ่ทันได้ไปไสดอก
ติ
มีแต่ว่าเราสิไปตั้งวงบางสิโลด
เออสิไปตั้งวง
สิไปตั้งวงตนเอง
ข่อยก็ตั้งแล้วแต่ว่าข่อยบ่มีทุนหลายข่อยก็ตั้ง
ติวงละเท่าไหร่5 บาท 60ติ
โอ้ยแข่งแต่ละเที่ยก็40 50พุ่น
<laughs> วงละ5 บาท 60
อืม แต่งขึ้นเบิ่งข้างหลังแหม
เบิ่งข้างหน้าวันนางฟ้าหันหน้ามาวันฟ้าพระนาง
เดี๋ยวเบิ่งหลังกูอยากเห็นหน้ามึงเด้เนาะแล้วเห็นหน้าโอ้กูอยากหงายหลังมึงเด้
โอ้ตายโลดวะ เอาอีเฝ้าแต่งตัวสมมุติถอกกูอยู่นี่เจ้ ทางกูไปเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลดแล้วถอก
เฮ็ดอยู่ติละนี่
เออเฮ็ดโลด
หรือว่าอยากอายคนแท้ก็บ่ได้พร้อมแม่
อยากอายบ่ได้มาเป็นแนวหมู่นี่ดอกหมอลำ
ข่อยบ่พร้อม
หมอลำดีก็อยู่แก่บ้านล่ะ
สุดก็บ่มีวิกก็บ่มีข่อยบ่พร้อมข่อยบ่ถ่ายนำเจ้าดอกข่อยเฮ็ดอีจังสิมาเฮ็ดอีหยังโอ้ข่อยบ่ลำนำเจ้าดอก
เอาไปเฮ็ดอยู่อำเภอเจ้าคือเฮ็ดอยู่เฮ็ดอยู่นี่เฮ็ดสองคนแข่งๆแต่เฮานี่บ่มีผู้ใดเห็นนำนี่
เฮ็ดอยู่อำเภอเฮ็ดหยัง
เอาเจ้าคือว่าเจ้าไปอันนี้เอา
บุญบั้งไฟ
เออไปเฮ็ดอัน
เอาคนเมืองหลายเนาะนี่บ่มีคนอยู่คนเนาะข่อยก็อยากอายตัว
เอาว่ามีคนอันนี้จังได๋ก็สิพาไล่สดขึ้นนี่คนเบิ่งแตกคือมือ
ที่
บอกเลยว่าเออสิฟ้าวแต่งตัวฟัง
ข่อยบ่พร้อมชุดข่อยก็บ่มีวิกข่อยก็บ่มีเฮ็ดจังได
อันนี้นี่บ่มีจังได๋ก็เตรียมมาอยู่ใส่รถ ตัวใดก็ได้ เจ้าก็หาอันสอเขียนคิวก่อนกูยืมแน่เย้มีบ่ ให้แม่ยืมสอเขียนคิวแน่
แต่งตัวไหนมาคือพังพรบูอันขี้เถ้าแท้
พังพร พังพรนั่นเป็นจังซี่เด้อ จะบ่ฮู้จักกัน
อันปิดวงเพชรลำเพลินมื้อใดก็ว่าด้วย
วันที่ 30
เอออยู่ไส
อยู่อันอำเภอหนองสองห้องโอ้ยหนองสองแขกก็ได้ขาดซ้ำ
เพิ่นก็สิรู้จักหมดแล้วเนาะผู้ใดเว้าเขาก็เว้าหมดแล้วเนาะ
เออ
เออ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้นำแม่พี่น้อง
จ้า
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องสาวปุ๊กลุ๊กคำข้าวใหญ่
ค่ะ
นะครับฝากพี่น้องสนับสนุนปิดบัตรกลุ่มปิดนำสำหรับมื้อปิดฤดูกาลวันที่ 30 มิถุนา 2587บ่โอ้ 2568
บอกเลขผิด
<laughs> ให้พี่น้องไปให้กำลังใจอยู่ที่อำเภอหนองสองห้องค่ะบ้านหนองไผ่ล้อมตำบลหนองไผ่ล้อม
จ้า
อำเภอหนองสองห้องจังหวัดแขนจอนขอนแก่น
จ้า
สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อนอันนี้ยายอดีว่าสิพาหนูเฮ็ดหยังก็บ่ฮู้แต่ว่าโปรดติดตามตอนไต่ปอ
โตต่อไป
เออต่อไปนะครับตอนนี้ยายอดีกำลังเคลียร์อิหยังออกจากหน้าอยู่
เยี่ยแม่มอยู่ที่เขียนคิวตัวนี้โอ้ มาแต่งเพียงว่าสิรอกูอยู่นี่
มันคือปั่นหุ่นฟางลิงเขาปั่นไว้เห็นโกสุม
โอ้ยปอบมึงผมเบิ่งเจ้าของเนาะอี
คิดฮอดข่อยว่าพี่
คิดฮอดอยู่
โอเคเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะ
จ้า
คลิปหน้าไว้อีกตั้งหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
ไม่หยังขอบคุณค่ะ
เอาก็ขอบคุณตัวลงคลิปแล้วไหม ขอบคุณค่ะไว้พ้อกัน
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ต่อไป